อันใหม่อันใหม่ ได้ยินเสียงไหมครับคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยโอ้โหคนดูหนึ่งล้านคน
ไม่ไม่นี่ไง เออ
โหลครับโหลครับ นี่แดงบาริโต้ ดูดอก ปลาโดดเหรอ
โอ้วะ ช่วงก็ดังอยู่นะ ของ เอ็น เค
ให้ดูบูเขาชานะ กินไม่หมดแล้วบูเขาชา บูเขาชา อันนี้บูเขาชาครับ
ไม่รู้ใส่อะไร
ออริติก็มีอย่างแจ๋ว เล่นด้วย ใครมีเรื่องอะไรสอบถามได้นะเรื่องปงเรื่องปลา ปลาเป็นโรคปลาหัวขาดอะไรพวกเนี้ย
ปลาอยู่ตรงคลองออกมา
แดงเซนทรัม ที่คนถามหากันนะตอนนี้กำลังฟอร์ม แล้วก็นี่เป็น นี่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 ไซส์ใหญ่แล้วบูเพาชานะ เออไซส์นี้ผมเปิดตัวแล้วหนึ่งเทาหนึ่งเทานะพวกนี้หนึ่งเท่านะนี่สี่นิ้วกับห้านิ้วนะ หนึ่งเทาหนึ่งเทา
เดิน ปวด ลองหา ไม่รู้ว่า
ศูนย์คน
ฮะ
<laughs> นี้
หาข้อไปแล้ว
เออ
ไปเจออะไรนะ เออแต่ไลฟ์ใน YouTube ก็ดีกว่าชัดกว่า
ภาพชัดเลย ชัดปะ นี่ติดฟิล์มเลยวะอ๋อ
ฟิล์มกันเปื่อย
อะไรมันเป็นเบอร์เบอร์
นี่ กันแบบบางๆชุดมากที่มองไม่เห็นเล่นเป็นฟิล์มด้านด้วย ไว้เล่นเกม ลื่น
เรื่องอะไรอย่างเดียวอ่ะ ใครไปสอบถามได้นะเรื่องปงเรื่องปลา ไลฟ์ยาวๆเลย YouTube อ่ะ
ไปในไลน์
นี่บาริโต้นะ
เนี่ย เออ สามทุ่ม เนี่ย
เห็นโลโก้ชัดเลยดิ ฉลามอ่ะ ดูเหลืองปะ เหลืองข้างล่าง
บอกเขาที่เมื่อกี้ไลฟ์ผมบินใน TikTok แล้วผมไลฟ์ไม่ได้ เอาแล้วอย่างงี้เขาจะเมนได้เหรอ
เฮ้ยเมนได้ดิ มีเมนได้ปะ เฮ้ยไม่ต้องเมนได้ดิวะ มึงเมนได้ปะบัก
ได้ได้
ไหน ลองพิมพ์มาดิกูเห็นปะ สวัสดีทุกคนท่านดูสิบสี่ท่านด้วยนะ ใครมีปัญหาปลาช่วงหน้าหนาวสอบถามกันได้นะครับ เม้นมาดูหน่อยว่าผมเม้นได้ไหมผมเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกนะเนี่ยใน YouTube ไม่เคยไลฟ์แนวตรงไม่เคยไลฟ์แต่ปลาเอ้ยเคยไลฟ์แต่เกม นี่มาไลฟ์ปลา เออขึ้นแล้ว นะครับ TikTok วินอ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ TikTok วิน นี่ดูบริโต้ไปก่อนเลยนะ ตอนนี้ที่หลักๆก็มีมีบูเขาชานะถ้าเกิดใครสนใจ สีฟ้าเนี่ยบัวฮะผมเพิ่งกินอาหารไปเมื่อกี้ เนาะ นี่ข้างล่างนี้ก็สีฟ้าอันนี้หูยาวคีบยาวอันนี้ก็ยาวกัน หรือเป็นเหลืองเซนทรัม คอมเมนต์ได้นะครับ ลองคอมเมนต์ดูครับ จะเป็น นี่เลย ออเรนติโอ้โหกระดูกเกิน ออเรนติดุจังอะ หรือเป็นบูพอชาไซส์สี่นิ้วก็ พรุ่งนี้เปิดดูหนึ่งครับ พรุ่งนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะ สวัสดีสวัสดีคนดูแปดท่าน โอ้โห ภาพชัดดีว่ะ หลังก็เปลี่ยนมาไลฟ์ใน YouTube แล้ว เห็นดอกเป็นดอกอ่ะ
พันห้า
ใครอยากรู้ที่การเลี้ยงออริตินอกห้องแอร์ก็ในคลิปในช่องนี้ก็มีบอกแล้วครับ
เรื่อง มือหกคน แดงห้องสีฟ้า
อะไร
ต้องเอาช่องไหนไป
ช่องฉลาม
ไอ้ ออก
มันจะว่าแปดแปด
แดงสุด ห้ามพูดคำหยาบปะวะ
ฮะ
ห้ามพูดคำหยาบ
เฮ้ยยูทูบมันได้อยู่
ไม่ก็พูดก็พูดได้ เออเมื่อกี้ก็ไม่ได้คุยกันมาเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันแบบทะลึ่งทะลึ่ง
นะ เล่นป่า เออแดง เล่นป่าเออใช่
ใช่เหรอ
TikTok ไม่ค่อยให้ขายบัตรเลย เวลาทำอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับผัก มันจะเหมือนท่าเรือ
มันก็ที่อะไร
เดี๋ยวต้องเล่นท่าเรือ
ยังไม่เคลียร์จริง
นี่ปักหมุดได้ปะบ้านเขียวเอ้ย ปักบ้านติ๊กต็อกก็พอแล้ว
อะไรวะเนี่ย
พูดคุยสอบสวนก็ได้นะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ